One two I want to จูดูจูวับปับ Come on จูดูจูวับปับปับ จูดูจูวับปับปับปับจุนดูดูดูดุม love you ถ้าวันหนึ่งไม่มีพวกแกบ้านนี้จะเป็นยังไงนะ เขาบอกว่าหมาเนี่ยจะมีอายุเฉลี่ยได้ สิบสอง ปี เต็มที่ก็ สิบห้า ปี ไม่อยากให้วันนั้นมาถึงเลยเนาะ เพราะพวกเราเนี่ยแทบจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ป๊าต้องดูแลเอาใจใส่พวกแกทุกอย่าง ตั้งแต่อาหารการกิน เป็นจนถึงอากาศในบ้าน จะว่าไปพวกแกทุกตัวก็เป็นหมาเมืองหนาวใช่ปะเนี่ย สงสัยต้องมีแอร์ดีๆสักเครื่อง งั้นพวกเราไปดูแอร์กัน ไปไหม ไปดูแอร์กันไหม ไปเร็ว เดี๋ยวเรามาเลือกแอร์กันดีกว่า ชึบที่ป๊าเล็งไว้ก็ต้องตัวนี้เลยควินดู Samsung WindFree Premium Plus เพราะว่ารุ่นนี้มีเทคโนโลยี WindFree Cooling กระจายลมอย่างนุ่มนวลผ่านรูเล็กๆกว่า สองหมื่นสามพัน micro hole ทำให้ไม่ได้มีลมมาปะทะตรงๆกับผิว เด็กๆจะได้ไม่ป่วยด้วย แถมยังให้ความรู้สึกเย็นเหมือนควินได้กลับไปอยู่เมืองหนาวเลย ที่สำคัญ แอร์ตัวนี้มีแผ่นกรองอากาศ พี เอ็ม หนึ่งจุดศูนย์ ด้วย ช่วยป้องกันไม่ให้เศษฝุ่นเข้าไปในปอดของทั้งคนทั้งหมาเลยถ้าเกิดจะทำความสะอาดก็ถอดออกมาล้างได้ ไม่ต้องซื้อมาเปลี่ยนใหม่ ประหยัดเงินไปได้ตั้งเยอะ แล้วที่ชอบสุดๆเลยอ่ะ มีอยู่สองอย่าง อย่างแรกก็คือเงียบมาก เพราะว่าเขามีระบบ Digital Inverter Boost ที่จะทำให้เงียบกว่าเดิม และอีกอย่างก็คือระบบ เอ ไอ Auto Cooling ที่จะคอยปรับอุณหภูมิของห้องให้เหมาะสม เพื่อรักษาสภาพแวดล้อมให้ดีที่สุด แถมเรายังควบคุมทุกอย่างได้จากบนมือถือผ่านแอปพลิเคชัน Smart Things ด้วย ไหนใครอยากได้แอร์ Samsung WindFree Premium Plus ยกมือขึ้น <coughs> ขอบอกนิดนึงนะครับว่าตอนนี้ Summer Promotion ยืดเวลาไปจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้เลย ส่วนลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แถมเครื่องฟอกอากาศเฉพาะรุ่นที่ร่วมรายการนะครับ